สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เอ่อ คลิปนี้ป้าไก่ มาโผล่ที่ช่องกุ้งอีกแล้ว พอดีว่าน้องมะลิ กับแมดดี้ เอ่อ ไม่ได้ไปโรงเรียน โรงเรียนปิด เนื่องจากไฟฟ้าดับ ก็เลยให้กุ้งกับคุณพ่อไปทำงาน แล้วก็ป้าไก่อาสามาดูแลเด็กๆ เอาพอดีเอาแมดดี้มาเล่น เอามะลิมาเล่นกับแมดดี้ด้วยนะคะ ก็โอเค ก็ทำอะไรนิดๆหน่อยๆ แล้วทีนี้พอมีเวลา ก็เลยอยากจะมาอัปเดต สถานการณ์อะไรนิดนึง ก็อย่างที่ทราบกันว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ Uxbridge เมืองของเราอะค่ะ ได้รับผลกระทบก็คือโดน โดนพายุถล่ม แบบ ไวมาก แล้วก็ เอ่อ มีพี่ๆน้องๆนะคะ ถามสอบถามกุ้งมาด้วย แล้วก็สอบถาม เอ่อ ทางป้าไก่มาด้วยคนที่เรารู้จักโดยตรงอะเนาะ ก็คือถามมาว่า เอ๊ะ แล้วป้าไก่เป็นยังไงบ้าง ได้รับผลกระทบอะไรเป็นยังไงบ้างไหมอะไรเงี้ย วันที่วันเสาร์อะค่ะ ก็คือทุกคนน่ะได้รับแจ้งเตือนในโทรศัพท์อยู่แล้ว ว่าเขา เขาจะมีแจ้งเตือน alert ขึ้นมาเสียงดังเลย ก็ว่าจะมีพายุนะให้ระวังอะไรเงี้ย แต่ก็คือด้วย ด้วยความที่เราอะไม่เคยเจอเนาะตั้งแต่มาอยู่จริงๆนะ แล้วด้วยความที่เราคิดว่า เอ้ย มันคง มันคงอีกสักพักแหละ เพราะว่าเขาเตือนมาแบบนี้อย่างน้อยมันก็ต้องเป็นสัก ครึ่งชั่วโมงอะ กว่าที่มันจะเกิดอะไรเงี้ย พอดีน้องมาริอะค่ะ จะต้องมีว่ายน้ำ เราเดินออกจากบ้านไปยังไม่ถึงห้านาทีอะ เริ่ม เริ่มอากาศ คือมันนิ่งมากนะคะ แล้วก็อาการแปลกๆตรงที่ว่ามันอบอ้าว ปรากฏว่า เราเดินไปไม่ถึงห้านาทีครึ่งทางอะ ข้ามถนนไปไม่ถึง ไม่ถึงนาทีแค่นั้นนะคะ มาเลยแบบ วื้อวื้อวื้อมาแล้วแบบว่าทั้งลมทั้งฝนทั้งลูกเห็บ ลูกเห็บนี่ลูกเท่านี้เลยนะคะ ลูกเท่าหัวแม่โป้งเลย แล้วก็ มันมาแบบไวมาก โดน โดน พอโดนมาปุ๊บอะค่ะ ป้าไก่เป็นคนตัวใหญ่มากนะคะ แปดสิบเก้า แปดสิบกว่ากิโลอะ เออ เหมือนตัวเองรู้สึกเหมือนเต้นเพลงเกรงใจอะ มันวื้อขึ้นมา มันจะยกตัวป้าไก่ขึ้นนะคะ แล้วเราก็แบบ เฮ้ย วืบลงมานิดนึง แล้วน้องมะลิอะกำลังจะลอยเลยนะคะ อยู่ต่อหน้าแม่ แม่คว้าเอวลูกได้อะค่ะ คว้าน้องเขาไว้แล้วก็ก้มลงข้างล่าง ก้มลงไปแล้วก็ตัวพ่อเขาอะก็มาดึงพวกเราไป เพราะว่าไปกันสามคน พ่อน้องมะลิก็ดึงพวกเราไปแบบไปข้างกำแพง เออ มันเป็นกำแพงโบสถ์นะคะ คือพอมาอยู่ฝั่งนี้ลมมันตีฝั่งนี้ก็เลยพยายามเลื่อนลูกแบบ ขยับขยับกับระ กำแพงอะค่ะ เหมือนเหมือนสไปเดอร์ไต่กำแพงอะเราต้องค่อยๆไต่ลูกไปอย่างนั้น แล้วอีกอีกอันนึงก็คือพี่ไก่ก็บังป้าไก่ก็บังลูกไว้อะไรเงี้ยมันน้องมะลิร้องกรี๊ดเลยเพราะว่าเขาไม่เคยเจอเนาะแล้วแบบพอไปถึงอีกมุมนึงมันจะเป็นเหมือนมุมมุมมุมกำแพงเล็กๆที่เราคิดว่าอ่ะเราน่าจะหลบลูกได้ถ้าเกิดมันมีอะไรมาอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบกำแพงมันเป็นมันเป็นเหมือนชั้นที่ว่าบันไดขึ้นนะคะแล้วมันก็จะเป็นระหว่างบันไดกับกำแพงมันจะสูงประมาณเมตรกว่าๆเราก็เลยให้ลูกไปลงตรงนั้นแล้วเราก็คล่อมลูกไว้อย่างนี้เลยนะคะพอเราคล่อมคล่อมลูกไว้แล้วอะลูกเห็บอะค่ะด้วยความที่มันมาเร็วมองอะไรไม่เห็นเลยนะคือเหมือนอยู่ใต้น้ำเลยอะทั้งลมทั้งฝนทั้งอะไรมาหูอื้อไปหมดเลยอะค่ะรู้แต่ว่าลูกอะจะต้องอยู่ในมือเราอะเรากันเขาไว้แล้วก็น้องมะลิกรี๊ดร้องแบบไม่เคยเห็นเขาเป็นขนาดนี้ตัวเราอะเราเหมือนเรานิ่งแต่จริงๆเราช็อกช็อกแบบกูจะทำยังไงดีในหัวมีแต่แบบต้องจับมือลูกไว้อะไรเงี้ยเราก็คล่อมไว้แล้วลูกเห็บตกโดนหัวโดนอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นอ่ะมันมันไม่รู้สึกเลยจนตื่นมาอีกวันนึงอ่ะหัวโนเลยนะคะตรงเนี้ยสองสามจุดเลยเพราะว่าโดนโดนลูกเห็บอ่ะมันใหญ่มากแล้วแบบแล้วมันแรงอ่ะแล้วทีนี้แบบเป็นแรงอยู่อย่างนั้นไม่ถึงห้านาทีนะพอมันหยุดปุ๊บทุกอย่างกระจ่างปุ๊บหันมาอีกทีเสาไฟต้นไม้อะไรที่เราเพิ่งเดินผ่านมาถ้าเรายังอยู่ตรงนั้นอ่ะเราตายแล้วแบบคล่อมคือหมดเลยบ้านเขาหลังคาหลังคาเปิดโชคดีที่แบบเหมือนแบบขอบคุณพระเจ้าถ้าเป็นศาสนาคริสต์เนาะเราอยู่ข้างโบสถ์อ่ะเราไปหลบอยู่ตรงนั้นแล้วเราแบบลูกปลอดภัยอ่ะน้องมะลิแบบร้องร้องแล้วเขาก็แบบเบลอเขาเบลออยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็พาลูกเดินไปที่สระว่ายน้ำเพราะมันใกล้จะถึงแล้วปรากฏว่าข้างในอ่ะสระว่ายน้ำมันไม่มีอะไรเพราะมันเพราะมันใหญ่ใช่ไหมคะมันก็ปลอดภัยแต่ว่าด้วยด้วยความที่ไฟฟ้ามันดับเราเข้าไปอ่ะมันก็มีคนติดอยู่ตรงนั้นเขาก็มีไฟสำรองบ้างแต่ว่าคนก็ติดอยู่พักนึงแล้วหลังจากนั้นอ่ะฝนมันก็ตกปล่อยๆไม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ภาพที่เราเห็นคือแบบต้นไม้สายไฟเสาไฟระเนระนาดแบบไม่เป็นดูไม่เหมือนเป็นเป็นหมู่บ้านที่เราเคยเดินอ่ะเหมือนอะไรก็ไม่รู้แบบว้าวแบบไม่ถึงสิบนาทีอ่ะแล้วเราเซฟชีวิตเรากลับมาได้แล้วยังมานั่งคิดอยู่เลยว่าเรารอดมาได้ไงวะอะไรเงี้ยบ้านเพื่อนนะคะไปทั้งหลังเลยคือเขาตอนนี้เขาเขาไปแวคเคชั่นแล้วระหว่างทางอ่ะเพื่อนบ้านโทรมาบอกว่าบ้านไปหมดแล้วเขาก็ต้องรีบกลับมาเพราะเขากลับมานึกถึงสภาพจิตใจอ่ะบ้านทั้งหลังนะคะไปหมดเลยแต่แต่มาคิดในแง่ดีโชคดีแค่ไหนที่ไม่มีใครอยู่ในนั้นคือลมมันพัดถึงขั้นว่าแบบกระจกบ้านกระจกอะไรแตกอะค่ะแล้วถนนเส้นนั้นที่โดนหนักสุดเนี่ยทุกวันนี้ยังบล็อกอยู่เลยก็คือตำรวจเขาจะบล็อกซ้ายบล็อกขวาไม่ให้คนเข้าไปดูคนเขาก็อยากเข้าไปดูไปอะไรเงี้ยแต่ว่ามันอันตรายทุกอย่างแม้กระทั่งสายไฟที่เขายังเก็บไม่ได้อะค่ะเจ้าหน้าที่ที่นี่ทำงานหนักมากเลยนะ ตั้งแต่วันเสาร์จนถึงตอนเนี้ย ไม่มีการหยุดทำงานเลย คือเราเห็นความเคลื่อนไหว แล้วก็ อย่างที่รู้ว่า อย่างที่ทราบกันว่าไฟฟ้าดับ ดับตั้งแต่วันเสาร์จนถึงตอนเนี้ยบ้านป้าไก่ยังไม่มีไฟนะคะ แต่โชคดีที่ว่ายังมีน้ำอยู่ แต่น้ำเนี่ยมันก็จะเย็น เย็นมากจนแบบน้องมะลิอาบน้ำไม่ได้อะ พี่ พี่ไก่ใช้วิธีแบบ generator อะค่ะ ต้มไอ้ ติดไอ้ติด generator แล้วก็มีไฟที่แปลงไฟอะเนาะ ที่ปั่นไฟ เออ เขาเรียกว่าที่ปั่นไฟ แล้วก็พอได้ไฟอยู่บ้างต้มน้ำ เทไปใส่ในอ่างให้ลูก ให้ลูกได้อาบ เพราะว่าสามวันแล้วน้องมะลิไม่ได้อาบน้ำ ที่เนี่ย ณ ณ สถานการณ์ตอนนี้คือเหมือนเมืองร้างอะค่ะ อะไรก็ทำไม่ได้ แต่ แต่ด้วยความที่เจ้าหน้าที่ทำงานหนักอะ เมื่อวานนะคะ บางโซนมันก็เริ่มมีไฟมาแล้ว อย่างบ้านกุ้งอะ บ้านกุ้งไฟมาตั้งแต่คืนเมื่อคืนก่อนนะคะ คือของเขาจะอยู่นอก นอกเมืองนิดนึง แต่ของป้าไก่อยู่ในใจกลางเมืองเลย ซึ่งมันเป็นลายที่แบบโดน โดนหนักมาก แต่ว่าบ้านเราปลอดภัยนะคะ ไม่มีอะไร แต่ว่าแบบ คือโดยผลกระทบก็คือไม่มีไฟ พอ พอไม่มีไฟปุ๊บเนี่ย โชคดีที่ว่าน้ำอะค่ะ เขารัน เขารันด้วยแก๊ส มันเหมือนแบบบางสายน้ำในแต่ละจุดในแต่ละ โซนของ ของเมืองอะค่ะ มันจะขึ้นอยู่กับว่าเขารันด้วยอะไร ของ ของป้าไก่ดีตรงที่ว่าที่บ้านน่ะ เขารันด้วยแก๊ส มันก็เลยน้ำอะ มันก็เลยยังไหลอยู่ แต่มันก็คือมันไม่มีไฟ มันไม่สามารถทำน้ำร้อนน้ำอุ่นได้ ปัญหาก็คือ แม้แต่เราล้างหน้าล้างอะไร คือน้ำที่เนี่ย มันเย็น มันเย็นจริงๆนะคะ นี่ลองคิดดูว่าเนี่ยขนาดไม่ใช่หน้าหนาว เป็นเขาเรียกหน้าสปริงอะ มันกำลังแบบ จะเข้าสู่ฤดูร้อนอะ น้ำอะยังต้องใช้น้ำร้อนน้ำอุ่นทุกเช้านะคะ แล้ว เอ่อ ล้าง ล้างห้อง คือล้างจาน ล้างอะไรอย่างเงี้ย เรา คือมือ มือชาน่ะ เอาง่ายๆลำบากมาก แต่ก็ต้องแบบ เออ นับวันนับคืนว่าเมื่อไหร่จะมา แต่เราก็เข้าใจนะ เจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานหนัก แล้วก็มันไม่ใช่ว่าแบบจะทำได้ง่าย เอ่อ สถานีจ่ายไฟในตัว ตัว ตัวเมืองอะค่ะ ใจกลางเมืองอะ โค่น ตรงนั้นคือจุดหนัก จุด จุดหลักที่เขาจะต้องแก้ให้ได้ แล้วเขาถึงจะไล่ ไล่ทยอยจ่ายแต่ละจุดได้อะค่ะ คือมีความรู้สึก สามวันที่ผ่านมา อยู่เหมือน อยู่เหมือน <laughs> เหมือน เหมือนอยู่เมืองไทยสมัย สี่สิบ ปีที่แล้วที่แบบว่าเราไม่มีน้ำไม่มีไฟเลยเราไม่มีไฟฟ้าค่ะ มืดมาเราก็ต้องเข้าบ้านแล้วก็จุดเทียน อะไรอย่างเงี้ย พอไม่มีน้ำไม่มีไฟสัญญาณโทรศัพท์ก็รวนไปหมดเลยนะคะ แม้แต่สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ว่าเราใช้เน็ตในมือถือ เออโอเคแหละเน็ตบ้านมันไป เพราะว่าไม่มีไฟ แต่เน็ตในมือถือในอะไรปิดเปิดปิดเปิดแบบสัญญาณมันรวนไปหมดเลยอะค่ะ แล้วก็แบบ เขาก็จะมีแบบเฮลิคอปเตอร์บินวนอยู่ทุกวันแล้วก็ทุกคืนที่เขาจะต้องสำรวจว่ามันอะไรยังไงแค่ไหนแต่แบบเมืองร้างอะค่ะ วันนี้ก็เลย อาศัยว่าบ้านกุ้งอ่ะ กุ้งบอกว่ากุ้งมีไฟแล้วนะอะไรเงี้ย เราก็เลยว่าเอ้ยขอมาซักผ้าหน่อยได้ไหม แล้วพอดีเอาเด็กมาเล่นด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งกุ้งกับคุณพอนะคะ ก็บอกว่ามาได้เลย จะมาอาบน้ำ จะมานอนที่นี่ จะมาอะไรเธอมาได้เลยกับน้องมะลินั้น แล้วเราก็แบบว่า คือกุ้งอ่ะทำ ทำกับข้าวอย่างทำน้ำยา น้ำยาขนมจีนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเอาไปส่งไปอะไรใช่ไหมคะ ก็คือเราบอกไม่ ไม่ต้อง เดี๋ยววันนี้เรามา แล้วเรา เราขอมาแค่มาซักผ้า แล้วก็ให้ลูกได้เล่นได้อะไร ซึ่งน้องมะลิให้เขาแบบ เขาชอบดูทีวี เขาชอบดูแล้วเขาก็ไม่ได้ดูอะค่ะ เราก็เลยมาวันนี้ก็เลยให้เขาเล่นได้อะไรนิดนึง แล้วก็เขา เขาก็มีความสุขกัน สักพักนึง แล้วก็เดี๋ยวจะให้เขาอาบน้ำอะไรเสร็จแล้วกลับไป เขาก็ไม่ ไม่ต้องไปกังวลกับลูกแล้ว ส่วนเราเนี่ยยังไงก็ได้ เราก็อยู่อย่าง อย่างนั้น แล้วก็เขาอะถามว่าแบบ คุณแม่น้องอยากกินข้าวเหนียว แต่เรานึ่งไม่ได้ เพราะเราไม่มีไฟฟ้าทำกับข้าวอะไรเลย เจเนเรเตอร์ เครื่องปั่นไฟที่เราใช้อะค่ะ เราจะติด แล้วก็ใช้เฉพาะที่แบบ เอ่อ ติดตู้เย็น แล้วก็ ตู้แช่แข็ง เพราะว่าอันนั้นอะอาหารเราอยู่เต็มตรงนั้นอะ ซึ่ง ซึ่งถ้าเราไม่มีไฟ ปั่นหรือว่าติดมันเลยอะ ของเน่าเสียหมดเสร็จแบบไม่มีอะไรเลยอะ เราก็เลยเลือกที่จะแบบใช้ generator กับตรงนั้น แล้วก็ เอ่อ ตอนเย็นบางทีก็แบบมีอาหารสำเร็จรูปอย่างเงี้ย เราก็ติดไมโครเวฟนิดนึง แล้วก็อุ่นให้ลูกได้กิน อย่างวันนี้เขาบอกว่าเขาอยากกินข้าวเหนียว เราก็เลยบอกกุ้ง งั้นพี่ขอนึ่งข้าวเหนียว เอากลับไปให้ลูกกิน เขาบอกเขาดีใจ กุ้งบอกทำเลยพี่ เนี่ยคุณ คุณพอก็เหมือนกัน คุณโอเคหรือเปล่าแบบบอกนะ อะไรเงี้ย แบบบอกกุ้งตลอดว่าถามพี่ไก่โอเคไหม อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็ เราก็โชคดีนะที่ยังมีเพื่อนบ้าน เอ้ย ยังมีเพื่อนที่แบบว่าคอยห่วงใยกัน คอยช่วยเหลือกัน เสียงดังนิดนึงเด็กสองคน วันนี้ก็เลยมารบกวนบ้านกุ้ง แล้วก็กุ้งไปทำงานอย่างเงี้ย เราก็เลยทำนิดๆหน่อยๆ ทำนู่นทำนี่ทำกับข้าว แล้วก็ลาเก็บ เก็บบ้านเก็บอะไร เพราะว่ากุ้งเขาก็ยัง cover ไม่หมด เพราะเขาเองก็ เอ่อ เพิ่งมาเมื่อวานอะเนาะ มันทำไม่ทัน แล้ววันนี้ต้องรีบไปทำงาน แล้วงานก็ยุ่งมากปวดหัว เราก็เลยแบบ เออ ทำกับข้าวเสร็จแล้วก็เที่ยงเขาก็กลับมากินข้าวกับพวกเรานะคะ แล้วก็กับคุณพ่อนะคะ เราทำกับข้าวไว้ให้ แล้วก็ตอนนี้กลับไปทำงานแล้ว ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะอยู่พี่ เอ่อ ป้าไก่ก็จะอยู่กับเด็กๆเนี่ยแหละ แล้วก็รอสักสี่โมงเย็นแล้วก็ไปส่ง แต่วันนี้นะคะ ได้ข้าวเหนียวกลับไปกินที่บ้านกับลูก ดีใจมาก มัน มันอัดอั้น เพราะว่าเราเคยทำแต่กับข้าว แล้วก็ทำอะไรกินของเราเองอะค่ะ เราไม่เคย เรา เราไม่ชอบไปซื้อกับข้าวแล้วแบบ ถึงจะอุ่น ถึงจะอะไรแค่ไหนมันก็ไม่อร่อยเท่าของเราอย่างเราอะ มีข้าวนะคะ ข้าวราดน้ำปลา ข้าวไข่เจียว ข้าวน้ำพริก พอแล้ว แล้วก็มีความสุข แต่มันไม่ได้ทำไง แล้ววันนี้ลูกได้กิน น้องมะลิอะดีใจมากเลย จะได้กินข้าวเหนียว ก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆสำหรับที่แบบทุกๆคนแบบแฟนคลับน้องกุ้งนะคะ บางคนฝากถามมาด้วย ต้องขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ พี่ไก่กับน้อง เอ้ย ป้าไก่กับ เอ่อ กุ้งอะค่ะ ก็จะดูแลกันไปอยู่อย่างนี้แหละ ช่วยเหลืออะไรกันได้ เราก็จะช่วยเหลือกันไป เพราะว่า เราอยู่กันเหมือนแบบ เออ เราไม่มีญาติที่เนี่ยค่ะ เราก็กลายเป็นญาติกันไปแล้ว ตอนนี้มีอะไรก็แบบ ใครช่วยอะไรกันได้ ช่วยเหลือเกื้อกูลอะไรกันได้ก็ทำ ป้าไก่ทำอะไรให้เขาได้ ป้าไก่ก็ทำ ส่วนเขาเนี่ยช่วยเหลือเราเต็มที่อยู่แล้ว นะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลย บ้านหลังเนี้ย มาทีไรจะอบอุ่นทุกทีเลยค่ะ มาแบบ เราไม่เคยรู้สึกว่าเราแบบ เออเป็นแขกเป็นอะไรเลย มาทีไร ทำเลยทั้งกุ้งทั้งคุณพอนะคะ อยากได้อะไรอยากทำอะไร อยู่ให้สบายเหมือนที่เป็นเหมือนเป็นบ้านของคุณเลย นี่คือคำที่เราได้ยินทุกครั้งที่มาแล้วมันรู้สึกแบบ ไม่รู้นะคะสำหรับคนคนคนเพิ่งย้ายมาอยู่อย่างเราอ่ะ อืม การที่แบบเจ้าเจ้าบ้านเขาพูดอย่างนี้กับเรามันมากกว่า มันมากกว่าน้ำใจมันมันซึ้งอ่ะ คือมันมีความรู้สึกอบอุ่น นะคะนี่คือบ้านบ้านที่แบบว่ามาทีไรอ่ะรู้สึกอบอุ่นทุกทีไม่ใช่เพราะมันหลังใหญ่นะคะ มันอบอุ่นด้วยใจจริงๆอ่ะพูดไปเดี๋ยวจะไอ้ไอ้นี่ ยาวไปอีก <laughs> ถ้ายังไง ป้าไก่อาจจะแวะมา ถ้าเกิดมีสถานการณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะแวะมา แบบเล่าประสบการณ์เล่าอะไรให้ฟังเหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้ขอตัวก่อนอาจจะพูดวนๆนะเพราะว่า <laughs> ป้าไก่อะมันป้าไก่ไม่ได้แบบพูดเก่งอะไรมากมายแต่ว่าแบบเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือมันมันมาจากไม่มีสคริปต์อะก็คือมาจากคิดอะไรได้ก็เล่าให้ฟังอะไรเงี้ยเพื่อเป็นการขอบคุณทุกคนที่ถามไถ่มาเนาะถ้ายังไงวันนี้จะขอตัวก่อนแล้วก็อาจจะได้เจอกันคลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปตลกหรือคลิปอะไรก็ได้นะคะ <laughs> จะต่อต่อไปค่ะอ่าสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายแล้วก็ขอบคุณค่ะ